หลายฝ่ายจับตาการที่สหรัฐไฟเขียวให้ยูเครนใช้อาวุธระยะไกลส่งไปให้ ทางยูเครนยิงเข้าไปในดินแดนรัสเซียนะคะซึ่งอาวุธที่ได้รับการจับตามองก็คือ ขีปนาวุธพิสัยไกล ATACMS ซึ่งหลายคนจับตาว่าจะเปลี่ยนพลวัตของสงครามหรือไม่นะคะโดย ATACMS ย่อมาจาก Army Tactical Missile System เป็นระบบขีปนาวุธทางยุทธวิธีของกองทัพบกสหรัฐ ผลิตโดยบริษัท Lockheed Martin มีวิถีโจมตีเป้าหมายสูงสุดที่เกือบ สามร้อย กิโลเมตร นำร่องด้วย จี พี เอส และมีความรวดเร็วกว่าขีปนาวุธอื่นๆในสมรภูมิทั่วโลก รวมถึงขีปนาวุธ Storm Shadow และขีปนาวุธ เค เอช หนึ่งศูนย์หนึ่ง ของรัสเซีย อย่างไรก็ตาม ATACMS รุ่นที่สหรัฐส่งให้ยูเครนใช้เป็นขีปนาวุธรุ่นเก่าค่ะ มีพิสัยทำการที่ราว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร อ้างอิงตามข้อมูลของเจ้าหน้าที่รัฐบาลวอชิงตันเมื่อเดือนตุลาคม ความเคลื่อนไหวล่าสุดถือเป็นการขยับตามที่ประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้แห่งยูเครนร้องขอมายาวนาน ซึ่งเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่คู่สงครามยกระดับการโจมตี และรัฐบาลสหรัฐชุดปัจจุบันชุดปัจจุบันเหลืออำนาจเพียงแค่ สอง เดือนเท่านั้น นักวิเคราะห์หลายรายให้ข้อมูลกับ วี โอ เอ ค่ะว่าการตัดสินใจล่าสุดของรัฐบาลวอชิงตันนั้น ถือเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อของสงครามที่ดำเนินมาสู่ปีที่สาม แต่ก็ฉายภาพถึงความไม่แน่นอนในแง่ของแรงกระเพื่อมที่จะตามมานับจากนี้ แอนดรี ซาโกรอตนุก อดีตรัฐมนตรีกลาโหมของยูเครนที่ปัจจุบันเป็นที่ปรึกษาของรัฐบาลมองว่าการตัดสินใจของรัฐบาลไบเดนนั้นล่าช้า เพราะต้องระวังว่าจะไปยั่วยุรัสเซียเขากล่าวว่ายุทธศาสตร์ของสหรัฐที่มุ่งเน้นการตอบสนองต่อการยั่วยุของกรุงมอสโกมากไปกว่าการมีแผนการรอบด้าน ไม่ได้นำเราเข้าใกล้การคลี่คลายสงคราม และยิ่งทำให้รัสเซียสามารถยกระดับได้มากขึ้น ด้านมาร์ควอยเจอร์ ประธานหลักสูตรการจัดการระดับโลกมหาวิทยาลัยอเมริกันที่กรุงเคียฟมองว่า ATACMS ให้ความสำคัญมีความสำคัญในด้านจิตวิทยาและปฏิบัติการทางทหาร เพราะพิสัยทำการสามารถยิงไปยังศูนย์บัญชาการ คลังยุทธปัจจัย หรือกองทัพเกาหลีเหนือที่มาช่วยรัสเซียรบได้ อย่างไรก็ตามวอยเจอร์มองว่าการตัดสินใจนี้ควรเกิดขึ้นเร็วกว่านี้ เพื่อรักษาชีวิตและให้ยูเครนมีเครื่องมือที่ดีในสนามรบ ที่ผ่านมารัฐบาลมอสโกเตือนสหรัฐให้ระวังถึงผลที่จะตามมาหากมีการอนุญาตให้ยูเครนตัดสินใจใช้อาวุธพิสัยไกลตามการรายงานจริง โดยโฆษกรัฐบาลรัสเซียเดมิทรีเพสคอฟกล่าวกับสื่อในประเทศว่าหากการตัดสินใจนี้มีขึ้นจริงและมีการรายงานไปยังเคียฟจริง นี่คือความตึงเครียดรอบใหม่และสถานการณ์ใหม่ในแง่ของการมีส่วนร่วมของสหรัฐบนความขัดแย้งนี้ การเปลี่ยนรัฐบาลที่กำลังจะเกิดขึ้นในเดือนมกราคมปีหน้ากลายเป็นปัจจัยที่กรุงเคียฟกังวลว่ายูเครนอาจสูญเสียผู้สนับสนุนทางการทหารรายหลัก สืบเนื่องจากการที่ว่าที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์สัญญาว่าจะจบสงครามอย่างเร็ว แต่ยังไม่ลงรายละเอียดที่ชัดเจนในทางยุทธศาสตร์ วอยเจอร์กล่าวว่าการตัดสินใจของไบเดนครั้งนี้อาจบ่งชี้ถึงความกังวลที่ต้องการสถาปนาการสนับสนุนยูเครนให้เรียบร้อยก่อนการเปลี่ยนผ่านทางการเมืองและบอกว่าหากรัฐบาลใหม่ถอนความช่วยเหลือทางการทหาร หรือจำกัดการโจมตีของยูเครน ก็อาจทำให้จุดยืนของยูเครนอ่อนแอลงอย่างมีนัยสำคัญ ทั้งในสนามรบและบนโต๊ะเจรจานะคะ ฝั่งอดีตรัฐมนตรีกลาโหมซาโกรอตนุกบอกว่าหนทางเดียวที่จะบีบให้วลาดิเมียร์ปูตินผู้นำรัสเซียมานั่งโต๊ะเจรจาอย่างจริงจังคือการทำให้เขาตกอยู่ในจุดที่สุ่มเสี่ยงที่จะสูญเสียอำนาจและพ่ายแพ้ในสนามรบและในการบรรลุเป้าหมายนี้พันธมิตรนาโตและสหรัฐต้องสนับสนุนยูเครนในการสู้กลับค่ะ และยูเครนสามารถทำปฏิบัติการรุกกลับอย่างที่สำเร็จที่จะทำให้ปูตินอยู่ในสถานการณ์ที่เขาเข้าใจว่าหากไม่หยุดสงครามแล้วเขาอาจจะพ่ายแพ้อย่างใหญ่หลวงและนั่นอาจส่งผลกระทบต่อระบอบและอำนาจของเขานั่นเองค่ะคุณรัตพล
ครับ